อัปเดตอีกหนึ่งข่าวนะฮะของอีกหนึ่งศิลปินนะครับนั่นคือพี่ณัฐ ศักดาทรนั่นเอง
พี่ณัฐ ศักดาทรนี่ก่อนหน้านี้เขาเคยอัปเดตนะครับชีวิตของเขาผ่านรายการของเราไปนะครับบอกว่าเขามี
ครับ
3 เรื่องที่เขากำลังโฟกัสอยู่ตอนนี้เรื่องแรกคือ
ครับผม วิ่งมาราธอน
เรื่องที่ 2แล้วก็เรื่องที่3
เพลงชุดใหม่ หัดทำคลิปยง YouTube ช่วยนะฮะลง YouTube นะครับผม
ล่าสุดคลิปแรกนะครับที่เป็น1ใน
นะฮะ
3 ที่เขาอยากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อัพลง
ครับ
YouTube ให้ได้ดูกันแล้วนะฮะในณัฐ ศักดาทร Channel เลยนะครับซึ่ง
ใช่แล้ว
คลิปที่เขาทำเนี่ยเป็นการ cover เพลง Let It Go
ขอปากอีกที
cover เพลง Let It Go
โอเคโอเคปากใช้ได้
ก็ประกอบภาพยนตร์เรื่อง
ฮะ
Frozen ไง
ใช่แล้วนะครับผมวันนี้มีไม้ฟังกันด้วยร้องถึง4ภาษา
นะฮะ คือในเพลงเดียวอ่ะพี่นัทร้องไปแบบจัดไป4ภาษานะมีภาษาอะไรบ้างครับ
ใช่ มีภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยนะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รวมถึงภาษาจีนด้วย
ครับ
นะครับ
ไม่รู้ว่าร้องได้ยังไงต้องเป็นแบบเป็นคนพิเศษอ่ะ
นั่นน่ะสิ ครับ
เป็นคนมีความสามารถมากอ่ะนะฮะเดี๋ยวลองไปชมคลิปนี้ครับที่พี่ณัฐ ศักดาทรเขาร้องเอาไว้ครับไปชมครับ
ครับ
Let It Go
พลังในการลงลมลอยฟ้าลงมาสู่ดิน พลังในใจแทรกในเกล็ดน้ำแข็งล้อมรอบกายไม่สิ้น花咲く氷の結晶のように輝いてたいもう決めたの Let it go, let it go and rise like the break of dawn 随他吧随他吧让完美被惩罚光浴びながら歩き出そうความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่
อึ้งอ่ะ ครับคนลุกอ่ะคือทำได้ไงอ่ะ4ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น
ใช่นะครับผมเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากๆแต่ผมอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเลือกเพลงนี้
มีความสามารถมากนะฮะโหพี่นัทเก่งมาก เพราะว่ามันได้โชว์พลังเสียงมั้ง
หรอ
เพราะว่าเพลงนี้ที่เป็นแบบ Frozen ที่เป็นแบบตอนที่มันมาฉายในไทยอ่ะคนที่ร้องและคนที่พากย์เสียงอ่ะคือน้องแก้ม แก้มวิชญานีร้องไว้ Let It Go
ครับผมชอบปากพี่มากเลยนะฮะเมื่อกี้วิชญานี Let go
Let It Go นะครับ
โอเคนะครับอ่ะแต่ว่าพี่นัทเนี่ยเขาก็ฝากมาบอกเหมือนกัน
ครับ
ว่าแบบที่เขาเลือกเพลงนี้เนี่ยเพราะอะไรและทำไมถึงต้องมี4ภาษา
เอาเหรอ เอาเหรอ
นะครับผมพี่นัทเขาบอกมากันด้วยนะฮะลองไปดูกันหน่อยครับ
ไปครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ทำไมถึงเลือกเพลง Let It Go มาทำเป็น cover 4 ภาษานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นคนที่คือเราก็เห็นคนทำ cover มาเยอะนะฮะแล้วเราก็รู้สึกแบบมันเจ๋งดีเนาะเราก็อยากทำมานานแล้ว แต่ว่า คือพอมาคิดถึงตัวเองแล้วก็แบบนั่งคิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เราพอจะทำได้ที่ยังไม่ค่อยมีใครทำนะอะไรเงี้ยก็เลยนึกถึง ตอนที่ได้ไปทำงานที่เมืองจีนที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับมันจะมีบางเพลงเราต้องร้องหลายภาษาในเพลงเดียวแล้วเราก็รู้สึกมันสนุกนะแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นใครในเมืองไทยทำเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับอาจจะมีบ้างแต่ว่า คงยังไม่เยอะเราก็เลยรู้สึกเอาตรงนี้แล้วกันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มานั่งเลือกเพลงว่าเพลงอะไรล่ะ <laughs> ที่มีหลายภาษาอยู่แล้ว ก็เนี่ยแหละครับ Let It Go เพราะว่ามันมีอยู่ 25 ภาษา 25 เวอร์ชันทั่วโลก เราก็เลือกมา 4 ภาษาที่ คือผมพอคลุกคลี คุ้นเคยอยู่แล้วอะไรเงี้ยไทยอังกฤษญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้คือพูดได้ ภาษาจีนก็รู้แบบพอออกเสียงได้รู้คำในระดับ basic อะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะสี่ภาษานี้ละกันมาทำเป็น Let It Go มันให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ตัดต่อเองด้วยใช่ไหมใช่ครับ แล้วก็เรียนทุกอย่างจาก Google <laughs> นะครับ เรื่องตัดต่อนี่คือความรู้เป็นศูนย์เลยจริง ๆ เลยครับ ก็ เราก็คิดว่าพอมันเป็นสี่ภาษามันต้องมีซับไตเติลนะ มันต้องมีคำขึ้นนำเพลงนิดหน่อย แล้วก็มีเครดิตตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอายังไงดีวะ <laughs> อะไรเงี้ยทำก็ไม่เป็นก็เลย search Google เลยว่าอ่ะหาใส่ซับไตเติลทำยังไง แล้วก็โหยงมอยู่ทั้งวันเลยอ่ะกว่าจะใส่ทุกอย่างกว่าจะทำอะไรเป็นนะครับ ปรับสีไอ้ภาพในคอมอะไรเงี้ยแต่ว่า พอออกมาแล้วแบบภูมิใจนะ เพราะว่าเราทำแบบ <laughs> น่าจะเกือบ100%ของทุกๆอย่างในคลิปนี้นะครับมีแผนจะทำคลิปต่อไปยังก็คิดๆแล้วนะครับ แล้วก็พยายามคิดว่าก็คงเล่นกับไอเดียที่มันเป็นการผสมผสาน อะไรที่มันหลากหลายวัฒนธรรมอะไรเงี้ยหลากหลายภาษาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวอันต่อไปจะเป็นยังไง อาจจะไม่ใช่สี่ภาษาเหมือนเดิมแล้วแต่อาจจะเป็นไอเดียที่มันใกล้เคียงกันเดี๋ยวต้องดูกันครับ ครับก็ฝากช่วยกันเข้าไปดูเพลง <laughs> Let It Go ใน YouTube Channel ของผมกันเยอะๆนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ YouTube Channel ก็คือณัฐ ศักดาทรตรงตัวเลยนะครับ NAT SAKDATORN นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เดี๋ยวมีเพลงใหม่เร็วๆนี้แน่นอนครับOIC
เย้ ครับโอ้เพลินเลย
ดูเพลินดูเพลิน
ดูเพลินเลยนะฮะ
นะครับผมนะฮะก็ยังไงก็แสดงความยินดีกับพี่นัทด้วยนะครับ ก็ทำเองหมดเลย
คือบางทีแบบอะไรที่มันทำด้วยตัวเองแบบเกือบจะ100%อะไรเงี้ยมันก็จะมีความภูมิใจเกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณพี่นัทนะครับที่มีอะไรที่เป็นไอเดียของตัวเองนะครับออกมาให้เราได้ติดตามกันนะครับทางณัฐ
นะครับ ใช่ ถูกต้อง
ศักดาทร Channel
ถูกต้องแล้วนะครับ ไป search ดูกันได้นะครับผม
ใน YouTube
นะครับ แล้วก็เอาจริงเนี่ยอยากเห็นคลิปต่อๆไปด้วย
ผมอยากเห็นอันนี้ผมเสนอเลยนะฝากบอกพี่นัทด้วยนะครับว่าอยากเห็นพี่นัทเนี่ยถอดเสื้อแล้วก็ทำ free running โดดจากตึกนี้ไปตึกนู้นโป๊กโป๊กตีลังกาเพราะ
แต่ต้องถามก่อนพี่นัททำ free running ได้ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นแกชอบวิ่งไง
เออ
คือถ้าถอดเสื้อวิ่งมันก็ปกติเกินไปอะไรเงี้ยก็ถอดเสื้อวิ่งแล้วก็เป็น
เออ
free running ไป
เออ
โหลำบากไปไหมอ่ะพี่นัท
ก็ได้อยู่นะ เป็นแบบว่าถอดเสื้อวิ่ง free running แล้วร้องเพลงไปด้วย
แล้วโอ้โห
สี่ภาษาไปด้วยอะอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวนะ free running ไปด้วยร้องเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงายิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา
แห่ แห่นะฮะ นะครับผมยังไงก็รอติดตามอยู่นะครับพี่นัททำออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะฮะ